隆波田渐渐意识到，如果要让这条觉知之路传得更远，他需要一个更合适的身份。于是，在四十八岁那年，他决定出家。那是一九六零年二月三日，他在家乡的吉祥昆芒寺依止胜利长老受比丘戒。从此之后，他就以比丘身份开始向大众传播动中禅的修炼方法。
我本身也会练习隆波田的这套十四个手部动作，对于初学者来说，是一个培养觉性及提升觉性的很好的方法。这个培养觉性的动作值得满分五颗星。现在我们直接来看看隆波田本身亲自的教导吧。
จะไปไขตัวกุญแจออกได้เอาเอามือวางไว้บนขาขั้วมือไว้ พลิกมือขวาตะแคงขึ้นให้มีความรู้สึกตัว ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัวให้มีความรู้สึกตัว เอามือขวามาที่สะดือให้มีความรู้สึกตัวเรียกว่าเป็นการเจริญสติ การเจริญแปลว่าทำให้มากๆพลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นให้มีความรู้สึกตัว ยกมือซ้ายขึ้นครึ่งตัวให้มีความรู้สึกตัว เอามือซ้ายเข้ามาทับมือขวาที่สะดือให้มีความรู้สึกตัวความไม่รู้มันจะหายไปเอง เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอก ให้มีความรู้สึกตัว เอามือขวาออกมาที่ตรงข้างทำช้าๆให้มีความรู้สึกตัว ลดมือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้มีความรู้สึกตัว หัวมือขวาลงที่ขาขวาให้มีความรู้สึกตัว เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้มีความรู้สึกตัว เอามือซ้ายออกมาตรงข้างให้มีความรู้สึกตัว ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้มีความรู้สึก หัวมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้มีความรู้สึก ความรู้สึกอันนี้แหละมันเสมอเหมือนกับลูกกุญแจ ปิดประตูไว้ในบ้านเราต้องใส่กุญแจเราจะไปไหนมา พอดีเรามาสร้างจังหวะอันนี้เหมือนกับลูกกุญแจ แง่เข้าไปในรูมันก็บิด เพียงบิดนิดเดียวนะกุญแจมันจะไขทันที การเจริญสติแบบนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเจริญถูกทางแล้วมันจะรู้ตัวเองจริงๆรู้จริงๆเรื่องนี้ เมื่อพูดถึงตอนนี้อาตมาชอบท้าทาย เพราะของจริงมันต้องท้าทายได้ เมื่อเรามีอะไรต้องท้าทายได้เพราะเรามีนี่ อันนี้เขาเรียกความดีมีอยู่เอามาพูดสู่ฟัง ไม่ใช่ว่าความอวดดีอันความอวดดีนั่นคือมันไม่มีมันไม่รู้แล้วเอามาสอนมาพูดสู่กันฟังนั้นว่าอวดดี คนมีดีแล้วมาพูดเนี่ยมันต้องรับรองได้มีผู้รู้ตามเห็นตามเหมือนกันกับพระพุทธเจ้านั่นแหละ เรื่องนี้รับรองได้ท้าทายได้ อาตมาจะเสียสละ ทรัพย์เพราะรักษาอวัยวะ คนโบราณท่านสอนหรือคนสมัยนี้ก็สอน ยอมเสียสละทรัพย์เพราะรักษาอวัยวะ ยอมเสียสละอวัยวะเพราะรักษาชีวิต ยอมเสียกระทั่งชีวิตเพราะรักษาสัจธรรมอันนี้ก็เช่นเดียว คนใดมีเงินเดือนพันบาทมาปฏิบัติสามเดือน หากยังไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้มาปฏิบัติแล้วนั่งเฉย